น้องนุกเขาน่ารัก เขามาเซอร์ไพรส์แม่แล้วก็มอบเงินให้แม่ทุกคนน่ารักมาก คือแบบ ให้แม่ล้านเป็นล้านเลยนะคะ 1,300,000ไหม น่ารักมาก แล้ว น้องเนาะเราเห็นเขาตั้งแต่เขาไม่มีอะไรเลย จนตอนนี้เขามีทุกอย่าง มีแต่เราอะดูเขาตั้งแต่เขาไม่มีอะไรเลย จนตอนนี้เรา <laughs> เนี่ยไม่มีอะไร เอ็นดู ไม่รู้จะเอ็นดูใคร เอ็นดูตัวเองเนี่ย ดีใจกับน้อง แล้วก็ เราเห็นว่าเขาเก่งจริงๆ เขาเหมาะสมที่จะได้ จริงๆอ่ะไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ เล่นๆ ต้องบอกว่านุกกับปายเนี่ยเขาเป็นเด็กมีบุญจริงๆเนาะเขาอย่างที่พวกเรารู้เขาเกือบจะ ล้มไปหลายรอบแล้ว แต่เขาก็กลับขึ้นมาได้อะนึกออกไหมทุกคน บุ๋มเชื่อว่าถ้าใครติดตามมาตั้งแต่แรกๆจะรู้ จนพวกเราแบบอุ๊ยตายแล้วน้องจะแบบ จะดับไหมเนี่ย น้องจะอะไรไหมเนี่ยเนาะ นั่นแหละอย่างที่พวกเรารู้ จนตอนนี้น้องแบบมีทุกอย่างมีครบหมดแล้ว นั่นแหละ พวกเราเนี่ยเป็นคนจนที่เปย์คนรวย บุ๋มถึงบอกว่าพวกเราเป็นคนจนที่เปย์คนรวย ไม่เป็นไรรักเขา ที่เราให้เขาเขาก็ทำบุญด้วยไงเนาะน่ารักจริงๆ ดีใจกับน้อง
เป็นผู้ใหญ่
เอา
บอกแบบ
ถึงว่าได้ทอง
ฮะ
เกิดมีหายจริงๆจริงๆบอกก่อนนะครับทุกคนว่าแม่นุกไม่ได้ต้องการเงินทองไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเขามีความสุขอยู่แล้วแต่ว่า
มีเซอร์ไพรส์แล้ว
อยากได้ทองอยู่
อยากให้เขามีความเซอร์ไพรส์ในทุกๆวันทุกวันพิเศษนั่นแหละเราให้เขาได้หมดนั่นแหละ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
หนูเชื่อว่า
ไม่มีทองหรอก
สิเอาช็อกโกแลต
บอ
ขนมช็อกโกแลตมาให้หนู
อันนี้จริงๆนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่น ก็ไปคูณดูแล้วว่าทองมันบาทละก่อนก็ออกมาเนี่ยมัน บาทละ 40,700
ว่าก่อนร้อน เห็นว่าก่อนร้อนบอกมันมันคืน
แม้นอ่ะลองเช็คเบิ่งเอาเช็คดูเอาเช็คดู
เป็นบางมือลงเป็นบาง
เช็คดู
แม่บ่ได้
กันหน่อยก็700ได้หน่อยบัวดิ
โอ้ แม่บ่
เอาเช็คเบิ่งเช็คเบิ่ง
เช็ค
เช็คเบิ่ง
บ่เช็คแล้ว
เอาลองเช็คความมันเท่าไหร่เอาตอนนี้ ต้องเช็คก่อน
เสียงเจ้าจะว่าต้องมือ
บาทเท่าไหร่
เสียเปรียบพอดี เอาวัดดวงเลยวัดดวงเลย
ไม่ แม่เช็คเกือบทุกวันนะแม่
เดี๋ยว
วัดดวงวัดดวง
ถือโทรศัพท์เข้าไป
วัดดวงเลย
บาทเท่าไหร่เอา
46,50 47,000
ว้ายลดลงหา ไหน
47,000 40,750 บาท
อุ้ยเพิ่มขึ้น50 บาทวะ เนี่ยไม่ไกลเนี่ย
เพิ่มต้นรุด
มันจะเพิ่มทุกจากชั่วโมง
โอเค
ก็ไม่แน่
มันอยู่ที่ตลาดโลกเขา
นี่ครับ แม่ search ดูเมื่อกี้
ไอ้ซูมาที่ลูก
แม่ search ดูเมื่อกี้ทอง40,000นี่สู้ไม่ไกลนี่สู้ไม่ไกลนี่
ทองคำแท่ง
ทองอันนี้ทองคำแท่งนะ ถ้าเขารับซื้อก็ 46,050ถ้าเขาขายออกก็ 40,750 บาท
ไม่น่าซื้อหรอกลูกมันแพง
40,000มันแพง
มา
ยังวะเดี๋ยว 40,750 นะรอบก่อนก็ซื้อแม่กี่บาท
รอบก่อน
30 วะ
30 ลูก
นี่ครับ เรือไป
40,750คูณ30นี่ถ้าเกิดซื้อนี่ก็จะเป็นล้านสองหมด
เออบ่เอาแล้ว
นี่ล้านสอง เกิดก็เลยคิดว่าเกิดบ่ซื้อทองดีกว่า
ตัวเองก็เก็บไว้
เกิ ดได้เอาเป็นเงินสดมาให้ คันแม่อยากซื้อแม่ก็จังไปซื้อเอา
ครับ
หรือ <laughs> บ่มีอย่างเลยสิ
ไปว่า เพราะว่าแบ่งหาสิว่า
หมอนี่นะ แบ่งพันล้วนเลย
หน้าโทรศัพท์ครับเรา
กสิว่า
นี่
ให้จริงว่ะ
กสิว่าแม่
ไม่จริงครับอันนี้ไม่ได้อวดโอ้นะครับว่ามีเงินหรืออะไรเงี้ย
เราเลย ขาย
คือเราตั้งใจจะเก็บไว้ในทุกๆวันสำคัญของแม่อยู่แล้วนะครับเราหมักทองพอเอิญแล้วไว้
อีท้อง
อีทอง นี่ครับ อันนี้1 ล้านบาท1 ล้านบาท เอาเมื่อกี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ 2,220,000กว่าใช่ไหม
ล้านสอง ล้านสองกว่า
ล้านสอง
ให้ไป300,000เลย1,300,000ย่ามทองหลุดเอาไปซื้อ
อย่าจับอย่าจับ
โอ้ยพอเห็นว่านี่
อย่าจับไม่ใช่วันพ่อ
มันก็ เกินไปอยู่ดอกกัน
อย่าจับไม่ใช่วันพ่อ
จับซื่อๆมันบ่เสียดอกของซีจ่ายค่าออฟฟิศได้2 เดือนไว้ใจลูกเราไว้ใจโอ้ยที่กับแพงเหรอแม่
ไม่
แมน
ที่แรกสิซื้อทองมาให้คือเก่าแหละเพราะแม่รักทองบ่ล่ะแล้วแม่นุ๊กเป็นคนที่เขาเรียกว่าออมทองแล้วเวลาทองได้กำไรเขาก็จะไปขายถูกไหม
อืม
เขาได้กำไรทองเป็นล้านแล้วนะตั้งแต่เล่นทองมาเนี่ย
โอ้ยอย่า
แต่ก็ขายติมหมดแล้วล่ะขายติมหมดแล้ว
อย่าปากอีก
นะครับแล้วไอ้ทองอะไรนะรอบก่อนที่ซื้อมาให้น่ะรอบก่อนของวันแม่ใช่ไหมวันนั้นน่ะ
ปาก ใช่
รอบก่อนซื้อทองให้30 บาท ซื้อตั้งแต่ทองมันราคาเท่าไหร่
โอ้ยงวดเดี๋ยวที่ ก่อนนู้นก็ซื้อให้
ที่ว่าอยู่พุ่นนี่ตอนซื้อที่ว่า
เท่าไหร่ ที่ว่าไปซื้ออยู่เซ็นทรัลไอ้ที่ห้าง
บ่ได้มา ไม่ตอนวันที่จัดวันเกิดแต่ ตัวเองไม่ได้มา
อันนั้นเป็นทองรูปพรรณแม่ไม่
แล้วก็ให้
ไม่ทองแท่งเนี่ยล่าสุดที่ซื้อมาให้วันแม่ปีก่อนเนี่ย
ชอบแม่ชอบทองแท่ง 30
30 บาทตอนนั้นมันราคามัน
ก่อนหน้านั้นก็ซื้อเครื่องประดับอยู่
32,000 32,000ใช่ไหมวะเอ้ย
ใช่ราคายังไม่ถึง
30,000 กว่าบาทแล้วทีนี้ทองขึ้นมาประมาณ40,000พวกเอาไปขาย
เอากับของลูกให้
ก็ของลูก
แล้ว
มันก็วัน
ให้เนาะ
คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะเขาเก็บไว้ตลอดเราตั้งใจที่จะให้เขาอ่ะเห็นว่าเขาเป็นคนที่ชอบออมทอง
สำคัญ
ก็เลยซื้อมาให้เขาเพื่อที่จะเอาไปขายก็เลยบอกไล่ให้แกเอาไปขายเอาไปขายเถอะแม่เอาเงินมาเก็บไว้ดีกว่าอะไรเงี้ย
โอ้ แห้งคัก
นี่
บายเบิ่ง
ก็เลย
เอาไว้จ่ายค่าออฟฟิศ
ซื่อๆ
บ้าเอาฟิตเกิดใจคือเก่าอันนี้แม่เก็บไว้เลยของพ่อกับแม่
พอรักใจด้วย
คือบางครั้งอ่ะถ้าบอกเลยบางรอบเนี่ยคันซื้อทองมาปั๊บ ไม่ว่าจะแค่แม่หรอก FC ก็จะพูดเหมือนกันว่าทำไมไปซื้อช่วงทองขึ้นถูกไหม
มันแพง แพง ถูกทองลง
สู้เอาเงินเอาเงินในราคาทองเต็มไว้เนี่ยแล้วก็ไปซื้อตอนทองลดดีกว่า
ถูก
ครับ
ก็ยืมเลยวะแล้วก็ยืมเดี๋ยวจะเอามาใส่
ยืมไปไหน
ยืมเดี๋ยวเอาแม่มาใส่เด้ออันนี้เอามาใส่เด้อ นี่ให้บ้านแม่อมอนพอครับครับ พระ
ครับผมก็ออกที่
ออกซีเด้อซี
ร่ำรวย
ออกซี
ว่าบ่ได้น้ำมู ว่าบ่ได้น้ำ
เออเขาบอกว่าพ่อกับเมียนี่พ่อใจยินบ่เอาย้อนรีกลับไปดู
เงินเดือนละหลายเงินเดือนละหลายเงินเดือน
รีกลับไปดูเกื้อก็เลยซื้อมาให้พ่อกับเมียเป็นเงินเต็มดีกว่า
เราเต็มอ่ะ อันนี้นะพ่ออันนี้เด้อ
เจ้าลี่กลับไปดูคำเบาลูกเขา
เอาแม่ แม่เป็นตัวแทนทุกคนอวยพรใน FC หน่อยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาคือพวกเขาเลยนะ
เอาอวยพร ถูก เสิร์ฟมาใกล้ๆ
ไม่ว่าจะวันไหนวันไหนอะไรเงี้ย
ทุกๆคนทั้งที่อยู่ในไลฟ์แล้วก็
ก็
ไม่ได้เข้ามาในไลฟ์นั่นแหละ
สุขสันต์วันแม่ สุขสันต์วันแม่นะคะขอให้คุณแม่ทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์หรือว่า
ไม่ได้
เป็น แม่ ที่เป็นพี่ๆ FC ด้วย
แม่ทั่วประเทศ
ขอให้แม่ทั่วประเทศเลยขอให้มีทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยแล้วก็ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆอย่าง ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เอ็นดูลูกชายมาตลอด ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ อีก
เห็นผสม
ให้ไปเรื่อยๆนะคะ
โดยเฉพาะ สิ่งที่เห็นอยู่นี้ถ้าไม่มีพี่ๆ FC
ถ้าไม่มีพี่
ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้แม่
คงไม่
จะไม่มีแน่นอน
ต้นก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สัมผัสไม่มีโอกาสที่จะได้
ใช่
เหมือนทุกวันนี้หรอก นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอให้แม่ๆทุกคน มีความสุขมากๆขอให้ ลูกๆ เกื้อหนุนบรรดาพ่อๆแม่ๆของพี่ๆ FC ทุกคนนะครับและก็แม่ทั่วประเทศด้วยขอให้มีความสุขกันเยอะๆมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็
มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ทานข้าวด้วยกันเด้อวันนี้
พาทุกคนมาไหว้พ่อกับแม่แล้วก็
มีลาบไก่ต้มไก่มี
คนเลย
ย่างกุ้งย่างหมึกแล้วก็ก้อยหอยไว้ให้ธนดล
ก้อยหอย
ถ้าผมกินอะไรได้สักอันไหมเนี่ย
แต่ธนดลจะทานได้เป็นบางอย่าง แล้วก็ผัก ครับแล้วผลไม้
ผลไม้ก็กินไม่ได้
ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนคลีนอยู่ครับเป็นเดือนที่ต้องลดหุ่นเพราะว่าเดี๋ยวจะทำงาน
เขา ตั้งใจ
มีงานนะครับแต่เดี๋ยวรอแจ้งว่าจะเป็นงานอะไรนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆพามาไหว้แม่แล้วปีนี้ปีก่อนไม่ได้พามาไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ
ไม่สุด
ไม่ปีก่อนไอ้นั่นอัดคลิป
อ๋อ
แต่อันนี้คือเร็วๆเลยนะเนี่ยมาเร็วๆเลยทีแรกก็จะอัดคลิปก็ต้องอัดหรอก ไลฟ์สดมาเลยอะไรเงี้ย นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ในทุกๆคอนเสิร์ตหรือทุกๆงานนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานนะครับขอให้แม่ๆของพี่ๆทุกคนจงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อายุยืนยาวยืนนานอยู่กับลูกกับหลานเป็นนานๆนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย